ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังเสนอพุทธคุณบทว่าพุทโธใน ความหมายที่ว่า ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ ด้วยพระองค์เองโดยไม่มีใครได้บอกกล่าวพระองค์ อริยสัจสี่ที่ทรงตรัสรู้นั้นเป็นการตรัสรู้โดยพระญาณสาม พยานแรกก็เรียกว่าสัจจญาณคือรู้สถานะของอริยสัจแต่ละข้อชัดเจน ว่าอะไรเป็นอะไร คือรู้ว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุเกิดแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ แล้วก็วันก่อนก็มาพูดถึงกิจญาณคือกิจที่ควรทำในอริยสัจ จะรู้ว่าทุกข์นั้นควรกำหนดรู้ไว้เฉยๆคือทำใจยอมรับในแง่ของคติธรรมดา แล้วก็สมุทัยนั้น ก็ต้องละ ต้องลดต้องละต้องบรรเทาต้องดับก็แล้วแต่นะ คืออย่าลืมพวกนี้ที่จริงเป็น กิเลสทั้งปวงนั่นแหละ เป็นกิเลสทั้งปวงที่จริงถ้าดูให้ดีจะเห็นว่าโลภโกรธหลงนั่นแหละ แล้วก็ นิโรธเนี่ยมันเป็นเป้าหมาย ซึ่งจะต้องมุ่งมั่นเข้าไปสัมผัส สัมผัสได้ลึกซึ้งขนาดไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องพยายามที่จะสัมผัสให้ได้ แล้วก็มรรคนั้นคือข้อที่เราจะต้องลงมือปฏิบัติ เพราะมรรคจริงๆมันมีลักษณะเหมือนอาหารเหมือนกับยา คือเรากินอาหารเข้าไปอย่างเดียวนะฮะให้ลองสังเกตว่าอาหารมันทำหน้าที่ให้สี่อย่างเลย คือหนึ่งขจัดความหิวเก่า สองป้องกันความหิวใหม่ สามทำให้ร่างกายเรามีกำลังมีเรี่ยวแรง แล้วก็ปฏิบัติภารกิจการงานอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะนะฮะตามมาอีกเป็นแถวเลย เพราะฉะนั้นเราเจริญมรรคอย่างเดียวคือกินข้าวอย่างเดียว แต่ข้าวที่เรากินเนี่ยมันจะทำหน้าที่ต่อพวกวิบากท่านทั้งหลายลองสังเกตว่าถ้าเราพูดถึงกระบวนกรรมกิเลสกรรมวิบากนะ วิบากเนี่ยก็จะอยู่นานนะ ก็อยู่นานเช่นเราเรียนหนังสือปั๊บเรารู้ปุ๊บเนี่ยนะ ตัวความรู้เนี่ยตัวเรียนเนี่ยเป็นกรรม ตัวรู้เนี่ยเป็นผลของกรรมแล้วเราก็เป็นเจ้าของความรู้ คือวิบาก เป็นเจ้าของผลคือเจ้าของวิบากตัวนั้นแล้วมันอยู่กับเราอะมันอยู่กับเราตลอดไป ก็แล้วแต่ว่า เราสร้างเหตุแห่งทุกข์หรือสุข เขาก็จะเป็นเหตุแห่งทุกข์หรือสุขให้แก่เราตลอดไป ดังนั้นการ ศึกษามรรคคือการปฏิบัติตามอริยมรรคเนี่ย แต่ละข้อเราย่อยออกมาเราก็เอื้อประโยชน์สังคมเราเนี่ยถ้าเดินอริยมรรคสัก สักข้อนะฮะสัมมาทิฏฐิเนี่ย สัมมาทิฏฐิระดับธรรมดาไม่ต้องสัมมาทิฏฐิระดับลึกซึ้งอะไร ก็เรียกว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิเนี่ยสังคมก็น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย คำเดียวนะฮะ แต่ว่าทำให้ได้ระดับโลกิยะสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ญาณประการต่อไปเรียกว่ากัตตญาณคือรู้ว่าได้ทำแล้ว มันเป็นสิ่งที่เกิดผุดขึ้นอย่างที่ทรงแสดงไว้ในธรรมจักรตอนต้นนะครับ ว่า อริยมรรคมีองค์แปดประการที่พระองค์ได้ทรงทำให้บังเกิดขึ้นเนี่ย พอเขาเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นจักขุคือตาปัญญาขึ้นมา แล้วก็เป็นญาณคือผุดขึ้นไปในใจพวกนี้ตาในทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ กิเลสมันสงบอุปสมายะกิเลสมันสงบแล้วพิญญายะความรู้มันก็สูงขึ้น สูงขึ้น จนถึงจุดหนึ่งก็ตรัสรู้ตรัสรู้ดับกิเลสหมดเลยเป็นนิพพานายะคือนิพพานนะ นั่นก็คือสิ่งที่รับสั่งเล่าเล่าสถานะภาพของพระองค์สภาพพระทัยของพระองค์ในขณะที่กำลังตรัสรู้เนี่ย ก็หมายความว่าทุกที่ควรกำหนดรู้ทรงกำหนดรู้แล้ว สมุทัยที่ควรละได้ละแล้วนิโรธที่ควรทำให้แจ้งได้ทำให้แจ้งแล้วมรรคที่ควรเจริญได้เจริญแล้ว ปัญหาสำคัญก็คืออยู่ที่จะเข้าสู่ใต้ร่มพระโพธิญาณเนี่ย จะทำยังไง ในกรณีของอริยสัจทั้งสี่ถ้าเรามองให้ภาษาร่วมสมัยกันหน่อย ทุกข์ก็คือสภาพของปัญหา สมุทัยก็คือสาเหตุหรือที่มาของปัญหา นิโรธก็คือสภาพที่ปราศจากปัญหาคือไม่มีปัญหา มรรคก็คือหลักการวิธีการเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนะฮะ เป็นตัวหลักการวิธีการถ้าเป็น เรื่องโรคก็คือยา ถ้าเป็นอาหารถ้าถ้าเป็นการกินข้าวก็คืออาหารนะฮะ หมายความว่าเราต้องลงมือกระทำ แล้วเวลาลงมือประพฤติปฏิบัติก็ปฏิบัติข้อเดียวนะฮะคือข้อเฉพาะอริยมรรคนี่แหละ อริยมรรคพอรวมขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นที่เราทรงใช้คำว่าจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเนี่ย แต่การเข้าสู่ใต้ร่มพระโพธิญาณระดับหนึ่งเนี่ย คือทำยังไงว่ามองเห็นโทษของกิเลสที่มันแรงแรงแรงรุนแรงเหลือเกินนะเวลาเนี้ย คืออย่างนึกว่าเอ๊ะคนเราก็ศึกษาเราเรียนอะไรกันเนี่ยทำไมมันแรงกันจริง บ้านใกล้เรือนเคียงกันจอดรถ ขับรถเฉี่ยวกันนิดเดียวยิงกันตายฮะ วันก่อนได้มีข่าวแล้วก็ดูที่เขาถ่ายภาพ บ้านช่องห้องหอก็ใหญ่โตนะฮะมีรถราอย่างดีคนหนึ่งมีรถตู้คนหนึ่งมีรถโฟล์ก ยิงกันได้รถรถวอลโว่นะฮะยิงกันตายเจ้าของวอลโว่ไปยิงเขาตาย คือนี้แสดงให้เห็นถึงว่า อาการของตัณหาเนี่ยมันแรงอันนี้วิภวตัณหานะฮะ ก็คือโทสะนั่นเอง แล้วก็มันออกแรงเกินไป คนเรายังไงยังไงกิเลสเนี่ยถ้าเรามองก็อีกทีหนึ่งนะฮะ คือคือมองรวมดีกว่า มองรวมเราก็เกาะกลุ่มคือว่ากิเลสประเภทโลภะเนี่ยเขาจะพูดสองคำ ถ้าพระเจ้าสอนพระเนี่ยจะพูดเรื่องราคะคือจะเน้นไปเรื่องเพศ เพราะพระนั้นแยกแยกเรื่องเพศมาเด็ดขาดเลยนะ ชาวบ้านเนี่ยจะพูดเรื่องโลภะ คือจะเน้นที่ตัวโลภะเพราะว่าเขามีครอบครัวเขาไม่มีปัญหาเรื่องเพศแต่เขามีปัญหาเรื่องอยากได้ อยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วก็โลภะโทสะโมหะเนี่ยจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียงจริงๆเราเรียงว่าราคะโลภะโทสะโมหะ และจะเห็นเป็นภาพของสังคมเป็นภาพรวมในสังคมเนี่ย ว่าราคะก็คือหลักการครองเรือนนะ ทำยังไงว่าผู้ครองเรือนเนี่ยราคะย้ายจัดเกินไป แต่ทีนี้ถ้าจัดทั้งคู่ล่ะก็ไม่ได้แปลกอะไรทรงแสดงว่าเป็นยักษ์กับยักษินีอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นความสุขแบบยักษ์ อารมณ์อาจจะซาดิสไปหน่อยนะฮะแต่ว่าก็เป็นความสุขแบบยักษ์ความสุขอีกแบบหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าหากว่าราคะมันจัดคนเดียวนะคนใดคนหนึ่งราคะจัด จะมีปัญหาเรื่องชู้สาว จะมีปัญหาเรื่องนอกใจกัน และในที่สุดก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความลำบากคือฝ่ายหนึ่งไม่สามารถตอบสนองความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งได้ แล้วเมื่อไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปหาเศษหาเลยข้างนอก แล้วในสุดก็จบลงที่ บ้านแตก ชีวิตการครองเรือนในแนวนี้ทรงเรียก ยักษินีอยู่ร่วมกับเทพบุตรหรือว่าเทพธิดาอยู่ร่วมกับยักษ์ หมายความว่าไอ้ฝ่ายยักษ์กับยักษินีในราคะก็จะ ไม่สงบ อีกประเภทหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าเทพบุตรอยู่ร่วมกับเทพธิดาหมายความว่าไม่ได้เน้นที่ตัวราคะ ให้เราสังเกตว่าเขาเรียกเกหะเสตะเปมะความรักแบบครอบครัว ความรักความ สิเนหาในฐานะเป็นครอบเป็นครัวผูกพันสายเลือดโยงใยกันอยู่เนี่ย มันจะมีการประนีประนอมมีการผ่อนปรนสูง เพราะว่ายังไงยังไงก็ ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะฮะคู่ทุกข์คู่สุขกันมา แล้วก็ร่างกายเราเนี่ยมันแก่งอมไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งสามีทั้งภรรยานะฮะถ้าเรามองไปที่กามราคะคือมุ่งตอบสนองความปรารถนาในทางเพศเนี่ย ถึงจุดหนึ่งมันก็ ก็เรียกว่าหลงกายลืมแก่ หลงกายลืมแก่มันก็กลายเป็นสภาพของครอบครัวที่ไม่มีความสงบ เพราะหลักการครองเรือนก็คือว่าในเรื่องเรื่องเพศเนี่ยให้อยู่ร่วมแบบควบคุมความต้องการในทางเพศเอาไว้ อย่าให้มากเกินไป เป็นการอยู่ร่วมแบบเทพบุตรอยู่ร่วมกับเทพธิดา ทีนี้ในแง่ของโลภะเนี่ยเราจะเห็นว่าโลภะที่จริงก็คือรัฐคือเศรษฐศาสตร์ คือเศรษฐกิจนั่นเอง แต่ว่าอย่าลืมว่ากิเลสถ้าเราคุมมันได้เนี่ย มันก็ให้โลกียทรัพย์แก่เรา เพราะโลภะกิเลสเป็นเป็นกิเลสประเภทสร้างฮะแต่ทีนี้ถ้าโลภมากเกินไปมันไม่มีวัตถุมาตอบสนองได้ พอตอบสนองไม่ได้มันก็เกิดการยื้อแย่งและทีนี้เป็นอาชญากรรมแล้วก็ยุ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโลภะถ้าแรงเกินไปก็กลายเป็นอาชญากรรม ถ้าแรงลดลงมานะฮะคือถูกบ้างผิดบ้าง ถูกบ้างผิดบ้างก็อาจจะ เป็นอะไรล่ะเป็นภาพสังคมในปัจจุบันเนี่ย มีปัญหามี ลักการขโมยมีอะไรแต่อะไรก็ทำถูกบ้างผิดบ้างอะไรแต่ปนๆกันอยู่ แต่ทีนี้ถ้าความโลภมันลดลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเกิดประนีประนอม ไม่มีปัญหาเรื่อง การตลาดไม่มีปัญหาเรื่องแรงงาน ไม่มีปัญหาเรื่องการบริโภคใช้สอยไม่มีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องนะ ก็หมายความว่าคนจะควบคุมความอยากของตัวเองเอาไว้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าความโลภเนี่ยเราจะอยากได้ชื่อเสียงอยากให้คนรักอยากได้ยศอยากได้พวก แต่เสร็จแล้วมันจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น เห็นไหมความโลภมันก็กลายมาเป็นคุณ ระดับโลกียธรรมนะฮะระดับโลกียธรรมก็กลายเป็นคุณเป็นการสร้างสรรค์เป็นการสร้างสังคมที่อบอุ่น โทสะถ้าแรงก็เข็นฆ่าทำลายล้างกันจงล้างจงผลาญกัน นะจนถึงก็เรียกว่าทำลายกัน ให้สิ้นซากไปเลย อย่างความคิดของฮิตเลอร์ที่ทำลายยิวเนี่ยฮะคือว่าคิดว่าทำลายสิ้นซากไปเลยก็แสดงว่าคิดแรง พวกนี้ถ้าคุมไม่อยู่มันก็กลายเป็นศึกสงครามนะเป็นการจลาจลเป็นก่อวินาศกรรมอะไรต่างๆเข็นฆ่ากัน แต่ถ้าเราคุมได้เนี่ยมันลดปัญหาอาชญากรรมลงไป มันจะมีความอดทนมีการประนีประนอมมีการให้อภัย มีการผ่อนปรนกันพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นความฉับไวเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราสังเกตว่าคนที่บริหารราชการแผ่นดินประสบความสำเร็จเนี่ยนะจะต้องมีลักษณะของโทสะโทสะจริต คือคนโทสะจริตเนี่ยมันอย่าลืมถ้าท่านที่สนใจธรรมะกรรมฐานนะโทสะจริตมันคล้ายกับพุทธิจริตคือนิสัยคล้ายกัน ไวเชื่อมั่นในตัวเองเฉียบขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็ไม่หวั่นไหว มันแหลมคมคนหนึ่งแหลมคมโดยปัญญานะฮะคนหนึ่งที่จริงก็ โทสะมันลดความเข้มข้นลงไป ดังนั้นก็กลายเป็นผู้บริหารการบริหารบ้านเมืองเนี่ยบริหารอะไรก็ตาม มันถึงจุดหนึ่งมันต้อง ต้องยอมเสี่ยงยอมเจ็บปวด ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ กล้าพูดกล้ารับผิดชอบ นี่คือลักษณะโทสะ พอโทสะพอถึงจุดหนึ่งมันอ่อนลงไปกว่านั้นมันก็กลายเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เป็นเมตตานะเป็นอโทสะคือไม่ประทุษร้าย ก็กลายเป็นเมตตากัน โมหะล่ะ โมหะเราจะเห็นว่ามันเป็นความเขลาความงมงายถ้ามากไปกว่าการหนักนะครับ ของเรานี่มีเยอะเลยที่คิดไม่มีเหตุผลอย่างนี้มีเยอะเลย แล้วมันก็บางทีก็ขำแล้วก็น่าสงสารนะนะ อย่างที่วัดเนี่ยมีเด็กเขามา ขายสลากกินแบ่งเดินผ่านก็ทุกวันเนี่ยไปสอนหนังสือเนี่ย บางเขียนบางคนเนี่ยก็เขียนอะไรหกสิบสามล้านก็เจ็ดสิบเท่าไรล้านเนี่ยนะอันนั้นรู้สึกเจ็ดสิบสี่ล้านอะไรเนี่ย เราเคยก็ลองกระซ้าวก็ดูว่านี่หนูถ้ามันเจ็ดสิบสี่ล้านจริงๆเนี่ยหนูเก็บไว้เองดิทำไมเอามาขายทำไม มันแปลกที่ว่าคนเขาเขียนไว้อย่างนั้นแล้วเราก็ซื้อว่าคิดว่าเราจะได้เท่านั้น นั้นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โดยไม่ได้นึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเขาไม่เอามาขายเราหรอก เขาขายเราเขาไม่ได้กี่ตังค์ แต่ถ้ามันถูกหวยได้รางวัลขนาดนั้นจริงเขาก็เอาไป เขาก็ซื้อเองฮะเขาไปขึ้นเอง อันนี้คือคือความโลภความโลภมันหลงด้วยนะมันหลงด้วยแล้วโลภด้วยหลงด้วย มันจะไม่ค่อยคิดโดยเหตุโดยผลคล้ายๆกับพวกเล่นหวยเนี่ยเห็นไหมโลภหลง หวยนะมันเท่าไหร่ล่ะ เก้าร้อยเก้าสิบแปดต่อหนึ่งนะฮะ ผิดนี่เก้าร้อยเก้าสิบแปดประตูถูกหนึ่งประตูเท่านั้นเอง ยังมีคนเล่นกันไม่หยุดไม่หวาดไม่ไหว นี่ก็แสดงให้เห็นอะไร แสดงเห็นว่าเป็นอาการของโมหะ โลภะกับโมหะ ทีนี้โมหะระดับหนึ่งเนี่ยมันจะแนว ค่อนข้างจะ งมงายเหมือนกันนะเรื่องบางเรื่องแต่ว่ามันก็ดีขึ้นมาหน่อย เช่นว่าอาจจะออกมาในแนวอนุรักษ์ แต่ว่าอนุรักษ์มากไปหน่อย เพราะว่าโมหะพอถึงจุดหนึ่งนะถึงจุดหนึ่งนะจุดที่เข้มข้นมันจางลงไปก็คือศิลปะวัฒนธรรม วิจิตรศิลป์ประณีตศิลป์อะไรอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอาการของโมหะ เราสังเกตพวกอนุรักษ์ทั้งหลายเนี่ยพวกเล่นอิฐเล่นหินทั้งปวงเนี่ย โอ้ยไปขุดแหล่งโบราณวัตถุ แล้วก็ประคับประคองทนุถนอมนั่ง เอาฝุ่นเอาอะไรมาปัดปัดเบาๆเบาๆเอาแปรงมาปัดปัดเบาๆเพื่อจะรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ก้อนอิฐก้อนหินอย่างเดียวนะ เห็นไหมว่ามันก็กลายเป็นสังคม สังคมมีสถาบันครอบครัวไม่มีปัญหาเศรษฐกิจอยู่ได้เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การเมืองเนี่ยมีความรวดเร็วฉับไวเชื่อมั่นตัดสินใจตัวเองสูงไม่มีปัญหาสภาพดินพอกหางหมูคาราคาซัง แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของความเป็นชาติบ้านเมือง ความเป็นมีวัฒนธรรมจนถึงก็เป็นอู่อารยธรรมของยุคสมัยเนี่ย แสดงถึงความยิ่งใหญ่ความมีอดีตที่ควรแก่การภาคภูมิใจของคนทั้งหลายมันก็กลายเป็นโลก เป็นสังคมที่ดี ดังนั้นไอ้แนวตัวเนี้ยสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าเราคุมเขาให้ได้ อย่าให้เขาคุมเราก็แล้วกันนะ ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าตัณหาดาโสนาดาโรเนี่ยคนตกเป็นทาสของตัณหามันยอมได้รับความลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็เป็นนายของตัณหา ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็ตามก็พยายามจะเป็นนายของเขา ทีนี้นิโรธเนี่ยแปลว่าปราศจากสิ่งเสียดแทง ก็เป็นอาการของกิเลสนั่นแหละแต่ว่าเราอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้น ถ้าเรามีปัญญาเข้ากำกับ ปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐิเป็นองค์มรรคกันนะฮะ หมายความมีปัญญาเข้ากำกับก็มองโดยเหตุโดยผล มองแยกแยะให้ชัดเจนถึงบาปบุญคุณโทษต่างๆเนี่ย แล้วก็ไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นเสียดแทงใจ เช่นสมมติว่าเนี่ยความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากเนี่ยตามปกติมันเสียดแทงใจนะ เราแก่ ก็เสียดแทงใจเรา คนเรียกว่าคนแก่ก็ก็ไม่ค่อยชอบ เราเจ็บเราก็เสียดแทง ตายก็ยิ่งเสียดแทงญาติพี่น้องตายก็เสียดแทงนะการพลัดพราก ก็เสียดแทง ทีนี้ตรงนี้ถ้าเรายอมทำใจให้เห็นเป็นธรรมดา อาจจะคิดว่าแง่ธรรมดาความแก่ก็ธรรมดาเจ็บก็ธรรมดาตายก็ธรรมดาพลัดพรากก็ธรรมดา หรืออาจจะมองในแง่ดี ก็ดีเหมือนกัน เกิดมานานแล้วก็แก่จะบ้างก็ดีกัน เจ็บ ก็มัน มีเหตุปัจจัยให้เจ็บมันก็ต้องเจ็บ ตาย ไม่ตายวันนี้ก็ตายวันวันหน้ามันก็ตายอยู่แล้ว คนที่เราไปเผาเขาเขาก็ไม่มีโอกาสจะเผาเรา คนที่เผาเราเราก็ไม่มีโอกาสจะเผาเขา ปัญหาว่าเกิดมาแล้วใครตายก่อนแต่นั้นเอง ก็มีตายก่อนตายหลังแต่นั้นเองมันไม่มีไม่ตายนี่นะ ในการพลัดพรากสูญเสียบางอย่างเนี่ยเมื่อเราหาไม่ได้ก็ต้องปลงใจ พอหายปั๊บเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะได้นะ มันก็อาจจะไม่ได้อะคิดสักห้าสิบห้าสิบไป อาจจะไม่ได้สักห้าสิบได้สักห้าสิบ เราได้ก็ดีเหมือนกัน นะไม่ได้ก็ดีเหมือนกัน ก็หาใหม่เอาต่อไป พยายามปรงใจในอารมณ์ทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นกับอะไรมากเกินไป พอถ้าไปยึดมั่นอะไรมากเกินไปแล้วมันยุ่งอ่ะ มันไม่ต้องอะไรฮะเดี๋ยวนี้แม้แต่เราเดินบนถนนเรานั่งไปในรถ เราแม้แต่อยู่ในวัดนะบางทีเนี่ย มันก็ต้องทำใจอ่ะ ต้องทำใจต้องสงบใจก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากเกินไป เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งอะไรก็ตามที่บุคคลไปยึดมั่นเนี่ย เอาของเราเข้าไปเกาะเอาเราเข้าไปเกาะเอาตัวตนของเราเข้าไปเกาะแล้วยุ่งทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรที่ไม่ยุ่ง แต่ว่าถ้ารู้จักปรับ มันทำนองคล้ายๆกับการเล่นละครการแสดงละครเนี่ยรู้จักปรับสภาพตัวเอง ตอนนี้เราก็มีหน้าที่เล่นเล่นละครบทนี้ก็เล่นไป เลิกก็คือเลิกเลย หมายความว่า เป็นได้เป็นดีแล้วก็เป็นเป็น จบก็คือจบตอนเป็นก็คือเป็นก็รับผิดชอบในแต่ละจุด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนิโรธเนี่ย ว่า เราอย่าไปคว้ามาให้เป็นปัญหา บางทีก็ทุกข์กันแทบตายฝนตกอีกแห่งหนึ่งไปเดือดร้อนไม่เดือดร้อนอะไรมันคือเดือดร้อนแล้วมันแก้ปัญหาได้หรือเปล่า มันต้องถามอะไรทำไมเพราะเหตุใดได้ประโยชน์อะไร คือต้องมองไปที่ตัวประโยชน์ให้ได้การไปไขว่คว้าการไปวิตกกังวลการไปเดือดร้อน เช่นเราจะไปสอนเด็ก เด็กเข้าค่ายอบรมเด็กติดยาบ้าก็ว่ากันไป ตอนอบรมก็ทำกันไปทำเต็มที่เลยแต่ว่า มันอย่าไปคิดว่าเด็กจะหยุดได้ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นเราก็เก่งเกินคนไปแล้วนะ เพราะอะไรเพราะจริงๆพระพุทธเจ้าก็ปลดคนไปได้ทั้งหมดมือขนาดพระพุทธเจ้ายังปลดคนไปได้หมด นับภาษาอะไรกับเราเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ โดยไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องได้ต้องมีต้องเป็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้อย่างนี้ไม่ไหวหรอก เพราะความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านกล่าวไว้ในอุทานธรรมดีๆง่ายๆนะคิดง่ายๆแต่ที่จริงก็นัยยะมันก็ออกมาจากสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานั่นแหละ แต่ก็บอกว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสใจไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ ก็ลองถามใจตัวเองว่า ต้องการสุขหรือต้องการทุกข์ เพราะมันการเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายอย่างรู้เท่าทัน รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ มีกลิ่นไม่ดีเกิด โชยมานี่อั้นลมหายใจทันเลย นะมีคนมีทางถนนอะไรต่ออะไรที่มันมีแบบ มีปัญหาก็รู้เท่าทันแล้วก็ปรับตัวเองอย่าให้เพิ่มปัญหากับสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่แล้วตรงนั้นมันมีปัญหา เราต้องเกี่ยวข้องกับคนกับสัตว์กับสิ่งตรงนั้นซึ่งมันมีปัญหาแต่ว่าเราอย่าไม่มีปัญหาเข้า มันก็คล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆกับเราไปบ้านญาติพี่น้องก็ตายพ่อแม่ก็ตายเขาก็ร้องไห้เราเลยไปร้องไห้ด้วยอ้าว ก็ไปสร้างปัญหาดิเขามีปัญหาอยู่แล้วไปเพิ่มปัญหาทำไม เราก็ไปปลุกปลอบไปชี้แนะไปอธิบายหรือเพื่อนทำไม่ได้เราก็ไปทำแทนให้ก่อน นี่ก็คือไม่ไปคว้าสิ่งที่มีปัญหาเข้ามาใส่ตัวมันก็ช่วยให้เกิดสัมผัสนิโรธอย่างอ่อนๆนะฮะ คือปราศจากเครื่องเสียดแทงอย่างอ่อนๆลงไปได้ระดับหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความพยายามกระทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะ เกิดฉันทาอุตสาหะที่จะสัมผัสได้ลึกๆมากต่อไปมากขึ้นต่อไป ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี